สวัสดีครับผมณฉัตรนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Kawasaki Z800 ปี 2016 นะฮะพศ 15.16 รถทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนะครับ เดี๋ยวให้มาดูเอกสารก่อนนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็สมุดคู่มือ นะฮะหน้าแรก นะครับ หน้าครอบครองปัจจุบันนะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ แล้วก็ หน้าต่อทะเบียนขาดเกินตั้งแต่ปี 61 นะฮะ แล้วก็หน้า 18 ลูกค้าซื้อไปก็จดใหม่ครับ ทางร้านก็บริการจดให้หรือว่าลูกค้าไปจัดการเอาเองสำเนาบัตร2ใบครับ จดเซ็นเรียบร้อย นะครับ มอบอำนาจ3ใบ สำรองไว้นะครับ แล้วก็ ชุดโอน2ใบนะครับอันนี้มาดูที่ตัวรถกัน ครับ ตัวรถมาดู นิดนึงนะครับ Kawasaki Z800 เปิดสวิตช์นะครับ แป๊บหนึ่งครับ 7,000 กว่า 7,797 นะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ ขออนุญาตเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟท้าย MD นะครับ ท่อแต่ง Akrapovic แท้ มุมนี้จะย้อนแสงนิดนึงครับ ชุดโซ่สเตอร์ มีรอยแฉลบนิดนึงครับตรงนี้ แปะมาฮะ ชุดสีไม่มีครับ ไม่มีรอย ชุดสีหน้าไม่มีรอยนะครับ มุมกระจกประมาณนี้ครับ เซ็นเซอร์พักเท้า ชุดพักเท้าหลัง ตัวนี้มีรอยขีดเส้นหนึ่งครับ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้นึงครับ จอดนาน เป็นคราบสนิม เซ็นเซอร์ ชุดพักเท้าหลัง ชุดแป้นเบรก แล้วก็มีรอยแฉลบนิดนึงครับตรงนี้ ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีรอยถลอกสติ๊กเกอร์นิดนึง อันนี้เป็นรอยคราบแว็กครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นรอยคราบแว็ก ฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ โอเคนะครับผม คาวาซากิ Z800 คศ 15.16 นะครับ ทะเบียนขาดต่อเกิน 3 ปี จดทะเบียนใหม่ครับ เป็นชื่อเจ้าของเดิมหรือเป็นชื่อของลูกค้าใหม่ได้เลยนะครับ โอเคครับ จากร้าน ArmHatyaiSuperBike นะครับ หน้าร้านครับ มีที่ตั้งชัดเจน อยู่ตำบลหาดใหญ่ถนนนิพัฒน์สงเคราะห์2ตำบลหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ